สำหรับในบทนี้นะครับเราจะมาดูในเรื่องของตัวโน้ตแล้วก็ตัวหยุดนะครับตัวโน้ตนี่ภาษาอังกฤษใช้คำว่าโน้ตเลยก็คือใช้ทับศัพท์ไปเลยนะครับส่วนตัวหยุดจะใช้คำว่า rest rest นี่ก็คือเป็นการเหมือนกับพักผ่อนอย่างนี้นะครับพักผ่อนซึ่งการพักผ่อนนี่เวลาที่เราเจอสัญลักษณ์ตัวหยุดนี่ก็จะหยุดการเล่นนะครับก็จะหยุดไปกี่จังหวะเนี่ยก็แล้วแต่ว่าตัวหยุดเป็นประเภทไหนนะครับ เรามาดูตัวโน้ตก่อนนะครับตัวโน้ตอันแรกเป็นกลมๆตัวนี้นะฮะ ภาษาไทยเขาใช้คำว่าตัวกลม ส่วนภาษาอังกฤษใช้คำว่า whole note นะฮะ whole ก็คือทั้งหมดเนี่ยฮะ whole note แต่ทีนี้ถ้าเป็นตัวหยุดนี่จะเป็นอันนี้ฮะ เป็นขีดข้างล่างลงมาเนี่ย เวลาจำนี่ก็จำง่ายๆว่าถ้า hole ตัวนี้ให้นึกถึง hole ที่เป็น hole เนี่ยฮะก็คือเป็นหลุมหรือเป็นรูลงไปเนี่ยฮะเห็นไหมฮะมันเป็นหลุมหรือเป็นรูเนี่ยนะครับ ตัวหยุดตรงนี้เนี่ย หรือจะเป็นเรียกว่าเป็น whole rest ก็ได้นะครับจะอยู่ตรงเส้นที่4ของบรรทัด5เส้นนะครับเดี๋ยวพอดูต่อไปเนี่ยนะฮะเราไปเห็นตัวนี้ก็ให้นึกถึงว่าตัวหยุดหยุดก็คือหยุดตัวนี้เนี่ย มันจะมีทั้งหมดกี่จังหวะนะครับก็อาจจะเป็น4จังหวะนะฮะก็นับไปหยุดไป4จังหวะ4เคาะเนี่ยนะครับ ส่วนอีกอันนึงต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวโน้ตถัดมานะครับก็เป็นเขาเรียกตัวขาวก็คือมีกลมๆและมีช่องตรงกลางเนี่ยเป็น ขาวๆเนี่ยนะฮะเขาเรียกตัวขาวตัวขาวตัวนี้จะมี2รูปแบบนะครับถ้าเป็นรูปแบบที่อยู่บนเส้นที่1 2นะฮะหรือในช่องที่1ช่องที่2เนี่ยอันนี้ก็จะมีหางชี้ขึ้น แต่ถ้าเกิดตั้งแต่เส้นที่3ของบรรทัด5เส้นเนี่ยขึ้นไปเนี่ยฮะบรรทัดที่เส้นที่3 4 5หรือช่องที่3ช่องที่4เนี่ยนะครับ ก็จะ มีหางที่ชี้ลงนะครับ ตัวนี้ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น half note นะก็เป็นครึ่งหนึ่งของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นครึ่งหนึ่ง แล้วก็ สัญลักษณ์ที่เป็นตัวหยุดก็เรียกว่าเป็น half rest นะฮะ วิธีคิดง่ายๆจำง่ายๆนะฮะ half ตัวนี้ให้นึกถึง hat hat ก็ที่เป็นหมวกนะฮะตัวนี้เหมือนหมวกเลยเห็นไหมครับ ตัวหมวกตัวนี้เนี่ยนะฮะ มันจะอยู่ที่บนเส้นที่3นะครับ เวลาเขาเขียนเนี่ยอยู่เส้นที่3มันจะไม่เกี่ยวข้องกับ ระดับเสียงนะฮะก็คือหยุดก็หยุดก็จะอยู่ที่ตรงนั้นตลอดนะครับอันถัดมาจะเป็นตัวดำนะครับตัวดำนี่ก็จะมีลักษณะคล้ายๆตัวขาวเนี่ยเพียงแต่ว่าตัวกลมๆนี่มันจะดำสนิทเลยนะครับภาษาอังกฤษ เขาใช้คำว่า quarter note ก็คือ มีค่าเป็นเศษ1/4ของตัว whole note เนี่ยนะครับก็หมายความว่า4ตัวเท่ากับตัวโน้ต1ตัวเนี่ยตัวโน้ตที่เป็นตัวกลมเนี่ยนะครับ ก็เป็น quarter note ตัวหยุดนี่ก็จะอยู่ตรงกลางเลยฮะเวลาอยู่บรรทัด5เส้นเนี่ยก็อยู่แถวที่ เส้นที่3 2 3 4นะฮะวางตรงนั้นเลยนะครับ อันถัดมานี่ ภาษาไทยใช้คำว่าเขบ็ต1ชั้นนะครับ เห็นไหมมันจะมี 1 ชั้น ก็คล้ายๆกับตัวดำนี่แหละฮะ แต่ว่าจะมี หาง แหลมๆเนี่ยลงมานะครับ เหมือนรูปธงนี่นะครับเขบ็ต1ชั้น ภาษาอังกฤษใช้คำว่า eighth note eighth note ก็คือ มีค่าเป็น 1 ใน 8 ของตัว whole note ตัวนี้นะครับ เพราะนี่ก็คือเป็นครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ แต่ครึ่งของครึ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น1ส่วน4ของตัวนี้ นึกถึงเงินบาทหนึ่งก็เหลือ 50 ตังค์เหลือสลึงหนึ่งเหลือ ครึ่งหนึ่งของสลึงหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นครึ่งหนึ่งของอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับเขบ็ต1ชั้น ตัวหยุดก็เช่นเดียวกันฮะก็จะเป็นรูปเหมือนตัวไปเก้านะฮะคล้ายๆแบบนี้นะครับ มีอันเดียว อันนี้จะเป็นเขบ็ต1ชั้น ถ้าเป็น 2 ชั้นนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็น 16 โน้ต เขบ็ต2ชั้นนะฮะตัวหยุดก็เช่นเดียวกันนะครับ จริงๆแล้วมันจะมี 3 ชั้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวโน้ตแล้วก็ตัวหยุดนะครับ ก็ให้จำไว้นิดนึงแล้วก็ว่าค่าของมันเนี่ยแต่ละตัวมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ เช่นตัวโน้ตแต่ละตัวเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่ ตัวหยุดแต่ละตัวมีค่าเป็นเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับตัวนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะไปทำแบบฝึกหัดที่ 2.1 ซึ่งในแบบฝึกหัดเองเนี่ยก็พยายามที่จะลองทำเองดูนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ค่อยไปดูเฉลยนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็มาดูหน้านี้นะฮะ